สวัสดีครับทุกคนวันนี้ อยู่กับกี่เว้ยอ่ะเอาไมค์ไปหนึ่งอัน
ครับผม โอเคครับพี่ ไอ้
วันนี้ บอกเลยว่า อยู่ที่เมกะพลาซ่านะมาแป๊บเดียวคือ เริ่มมา
เขาเรียกว่ามาเที่ยวเขาเรียกมาเที่ยวเฉยๆว่าแบบมีอะไรให้น่าสนใจไหมใช่ไหมเนี่ย
เที่ยว ไปต่อ
ครับผม
วันนี้มาถึงเย็นแล้วเนี่ย
ใช่ครับผมวันนี้ผมมาไวผมบอกแค่นี้แหละ
ปกติกี่จะมาสักประมาณ5
เออ
โมงเย็นเงี้ยเมกะพลาซ่าปิด ไม่รู้จะมาไหมตอนนี้อยู่ที่ตึกอเววันนะ
ออเว
ด้านหน้า
รถอย่างติดรถติดมาก
ไม่รู้ ติดอะไร แล้วก็ข้างหลังนี้เราอยู่ที่
เมกะพลาซ่า
เมกะพลาซ่านะไป เรา เผชิญ แล้ว
เผชิญโชคบนถนน
บนถนนไปครับผมวันนี้กี่พาเฮียมาดูอะไร ไม่พร้อมจะเสียตังค์ช่วงนี้
เดินเล่นดีกว่าเฮียเผื่อแบบมีงานอะไรแปลกๆเราก็ไปเดินดูกัน
แต่คือว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรออกใหม่นะ
ไม่มีครับไม่มี
นี่ถึงแล้วครับ เมกะพลาซ่า
จริงๆมันควรมีด้วย
ทัว
มันควรมีออกใหม่
ตอนนี้มีแต่งานจีนนะ
ใช่ครับ
นี่ครับไม่ได้มาอาทิตย์ที่แล้วที่นู้นที่นู้นก็ไม่ได้มานะครับ
อ่า
เข้ามาครับนี่เจอร้านมิวทอยเขา นี่สองร้านเลยเห็นไหม เป็นร้านใหญ่เลย
เขาเอามารวมกันแล้ว
มารวมร่างนะรวมร่าง
ฟิวชั่น
รวมร่างรวมร่าง นี่เพียบ อลังการนี่ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอะ
อื ม
Chinese Zodiac
เป็นเขาเรียกว่าเหมือน
นี่
จริงๆมันเป็น art toy แต่ออกมาเป็นในลายของกันดั้ม
มันก็มีทุกปีนะ
ใช่ใช่ครับ ปีละหนึ่งเขาเรียกว่าปีละหนึ่ง ราศีใหญ่ๆ
ปีละหนึ่งราศีสวัสดีครับ
ใช่ไหม ปีนักษัตริย์
โหนี่จัดทะลุเลย เบือง
<laughs>
นี่นี่ นี่นี่นี่
อุปกรณ์นะ
อุปกรณ์เพียบ
ไอเนี่ยผมแนะนำจริงๆนะ
อะไรอ่ะ
ไอ King TTC เนี่ย550 บาท feel การตัดเนี่ยคล้ายๆกับพวกตัวทามิย่าตัวอะไรนะ35ใช่ feel การตัดคล้ายๆกันเลยเพราะว่า หัวเหมือนกัน
ดูโอเบดดูโอเบด
ใช่
นี่
ถ้าใครแบบว่าเขาเรียกประหยัดงบนะซื้อได้อันนี้
นี่นี่โอ้โหตู้เพียบ นะ
อืม
ตู้เดิม
ตัวเดิมเพิ่มเติมคืออยู่ขั้นกลาง
นี่ จ้าบไปเลย
เฮ้ยตัวใหม่อะนะ
อะไรอ่ะ เนี่ยเหรอ
สไตล์อะ ไอรูท
เนี่ยเหรอ
ไม่ผมมันเข้ามาหลายวันแล้วแต่ผมเพิ่งมาเห็น
กันดั้ม Perfect Strike Freedom Roll นะ มันคือ อ๋อ สีชมพูเหรอ
เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะก็คือสไตล์รูทแหละ แต่หัวมันรู้สึกมันจะ เข่ามันจะเอียงขึ้น
High grade นะ กี่บาท กี่บาท
มัน
800 กว่าบาท
อ่า
นี่ อย่างจ้าบ
จำ
วันนี้มาเดินเล่น วันเสาร์คนเยอะปะกี่ยังไม่ได้ดูเลย
คนโคตรเยอะ
จริงเหรอ
แต่คน ไม่ซื้อ
เหมือนเรา
<laughs>
<laughs> ไปครับผม วนไปครับ
เดินก่อน
ตอนนี้อยู่ชั้นหนึ่งนะ นี่ เอ๊ะเหมือนร้านค้ามันก็แบบ นะ นี่ ในห้างมาว่าร้านออนท็อปทอย
อ๋อทำถอยมาพี่ท็อปมา
มาเดินไปแซวดิทำไปแซวนะ เดินไปแซว นะ ตอนนี้อยู่ชั้นหนึ่ง ออนท็อปทอย นะ นี่ครับ ไปดูซิคำแรกที่เขาจะทักเฮียว่าอะไร
อ่า
นะ อยู่หรือเปล่าเหอะ อยู่หรือเปล่าเหอะสวัสดีครับ
ผมว่าสวัสดีครับแค่นั้น
ไม่อยู่เว้ย
อยู่ครับ
อยู่นี่ไงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นไหมสวัสดีครับเห็นไหมผม
สวัสดีครับ
นะ
ทายถูก เปล่าคำแรกที่จะทักไงสวัสดีครับ
ก็เจอเฮียก็ต้องสวัสดีครับแต่ถ้าเจอกี่ก็จะอีกเรื่องหนึ่งครับ
อ่า อ้าว เจอกี่นี่คือ พูดได้ปะวะ
พูดไม่ได้ครับ
<laughs> ถังป๊อปคอร์นหมดยังครับ
ยังครับ เดี๋ยวจะส่งไปทำสี cel shade ให้พี่เล็ก custom เมื่อกี้ดีลกันเรียบร้อยแล้ว
เห็นละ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 
อืม
มีคนทำอยู่
แต่ไม่ใช่คนนั้น
อ๋อ
ให้พี่เล็ก custom ครับ
อันนี้เขา
เจ้าพ่อ
เจ้าพ่อส่งต่างประเทศเลย
ใช่ก็ขอคิวไปเรียบร้อยแล้วครับดีลเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย
โอ้โห
ของใหญ่นะคนเนี้ย
เดินเล่นนี่หว่า เดินหาห้องว่างนะพี่ท็อป
โอ้ยไม่ว่างดูให้เลย
เอ้ย เอาดิเอาแล้วมีโปรเจกต์ใช่ไหมเนี่ย
ลุงครับ
ได้ ไปเดินหาห้องว่าง
มา เดินเที่ยว
แต่ให้พี่ท็อปหาให้
ครับ
อ่า
ไป
เดี๋ยวสนใจห้องไหนทักมา
ได้เลยครับ ไป เราขึ้นจะเอ้า
ลิฟต์พังลิฟต์พังเอ้ยไม่ใช่ไอ้บันไดเลื่อนพัง
โอ้ บันไดเลื่อนพัง
ได้ข่าวว่ามีเขาเรียกว่าแม่บ้านตกหยอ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 ก
เหรอ
ไม่ได้ครับ
จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องปกตินะ
พูด
ที่ เมกาพลาซ่าบันไดเลื่อนแม่งจะใช้ไม่ได้อะนะ
ไม่สับน้อง
พูดได้เหรอ
พูดได้
อุ้ยตายแล้ว
ป้าพูดได้เหรอ
ป้าพูดได้
ตอนนี้อยู่ชั้นหนึ่ง เราขึ้นไปชั้นสอง ชั้นสอง ชั้น
ต้องมาลุ้นว่าวันหนึ่งอะไรจะเสียทีเนี้ย ระหว่างบันไดเลื่อนกับลิฟต์
เอ้ย แต่ตอนเย็นตอนนี้คนก็น้อยลงแล้วนะ
มีสองอย่าง ใช่ครับใช่
ไม่มีอะไรออกใหม่เลยช่วงนี้ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า ไปไหน ร้านด
ดีทอยี
ทอย
ดีทอยตอนนี้ของก็เริ่มแห้งแล้ว
ทำไมอ่ะ
ขายดีจัดเลยอ่ะ
เขาลดราคาเหรอ
เขาขายดีมาก
ขายดีเหรอ
ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงขายดีขนาดนี้
อ๋อ เฮ้ย
เอาทำเอางงนะเนี่ยขายดีจัดเลย
เอา ไปเขามีลดราคานี่ใช่ไหมเหรอ
ช่วงต้นปีเขามีจัดโปรโมชั่นครับว่าแบบ ลดราคา
นี่คนก็ยังพอมีอยู่นะครับผมเห็นไหม เห็นไหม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  นี่ นี่
และอีกส่วนหนึ่งเขาเปิดเป็น
นี่
กล่องสุ่มกล่องจุ่ม
จุ่มแล้วจุ่มจุ่ม
อ่า
จุ่ม นี่ร้านจุ่มคนเยอะเลย
ใช่ครับ
สุดยอดนะครับผมไปครับผมตอนนี้ มาถึงหน้าร้านดีทอยแล้ว ดีทอยกันดั้ม นะไปครับผม
เราก็จะเจอคนประจำ
เป็นไงบ้างครับ หายหน้าหายตาไปไหนมา
ไม่เป็นไงมีอะไรออกใหม่ครับผม
ไม่มีเหงาเหงาอีก2 อาทิตย์ของเข้าอาทิตย์หน้า
เหงา อีก2 อาทิตย์
โอ้ย
วันที่หนึ่ง
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ
วันที่หนึ่งมีฟรีดอมตัวใหม่
โมจีน
ตรงนี้
เพียบเลยเพียบเลยแต่ก็ สวัสดีครับ
เอาไหมเนี่ยเราเนี่ยใช้ฟรีดอมตัวใหม่อ่ะ
<laughs> เอาอะไร เอา
HG อ่ะกับ Justice Immortal เนี่ย
เอา เอา
โอเค
หมดอ่ะ
เอาทุกตัว
เอาทุกตัว
ไม่ได้
เอาวันนี้มีอันนี้เข้าเพิ่งมา
นี่เฮ้ยมี สีทอง
เมื่อเที่ยง
ทำไมเป็นสีทองอ่ะอ๋อ
มีสองสี แต่สีทองโชว์ใช่
มีนี่ อ๋อ
มีสีปกติกับสีทอง สีทองดูเขาเป็นสองเฉดด้วยนะ
กี่บาทอ่ะ
ตัวนี้4,500สีทองตัวนี้
สามเฉดเนี่ย
2,800
2,800ใช่
เฮ้ยราคาได้อยู่นะ
ของคนเรียกเข้าไปสองตัว
ไม่ซื้อ
เนี่ย เราก็เป็นแบบนี้เอาไป repaint ใหม่ไปเดินลายใหม่ไปทำอะไรใหม่
ไม่เอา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 ขี้เกียจ
<laughs>
ไปต่อไปกี่ ตอนนี้อยู่ชั้น2ไปดูเลโก้ดีกว่า
โลเก้แฮ่
เลโก้
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมีร้านเฮียของจีนน่าจะเข้าฮะ
น่าจะมีหรือเปล่า
เฮ้ยสไปเดอร์แมน
เฮ้ยอันนี้แบบ feel แบบเหมือนกรอบรูปนะ
นี่มี
อ่า
นี่
เดี๋ยวนี้เลโก้จีนแบบว่าทำเขาเรียกว่า
ใช่
รูปแบบแบบ เริ่มล้ำขึ้นเรื่อยๆโล่กัปตันอเมริกา
นี่ดูดิ สุดยอด
อ่า
นี่ มีเกมแพ็กแมนด้วยนะเป็นตู้เกม
อ่า
มีรถ มีอะไร
ใช่
โอ้โหเยอะปะ ไปไหนต่อเฮ้ยนี่ดู มีบ้าน พาทุกคนมาเดินเล่นนะครับผม นะ ไปต่อดีกว่า พวบชั้น3เอ๊ะเราจะไปร้านไหนต่อ มีร้านไหนแนะนำไหม
โมริโคโกโร
โมลี่มีอะไรใหม่วันนี้
ผมว่าไม่ได้มาอาทิตย์หนึ่งผมก็จะเห็นพวกมินิพลามาใหม่
เฮ้ยจริงเหรอ
ขบวนการไดเรนเจอร์
เอ้ยเดี๋ยวมันจะมีต้นเดือนมันจะมีหนังออกมาเป็นอะไรนะ
อ๋อ
ที่เราไปดูกัน
เราจะไปดูนี่เราไปดูกันดั้ม
กันดั้มมันก็มีกันดั้มมันก็มีกันดั้มไอ้นี่ไง
แต่มันมีหลายเรื่องนะ
ไรเดอร์ก็มี
ไรเดอร์จะเป็นมาสไรเดอร์ไฟ50 ปีเป็นคาเมนไรเดอร์ไฟเน็กซ์
แต่คือว่าฉายจริงประมาณกลาง
กลางเดือน
ช่วงกลางเดือนใช่ปะ
ใช่ครับฉายจริงวันที่15ส่วนกันดั้มวันที่8ป่ะถ้าผมจำไม่ผิด
ไม่รู้แต่เราดูวันที่2
อ่
อ่า
เดี๋ยวมีภาพบรรยากาศให้ดูว่าเฮียนะเพราะนั้นเราไป
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปเสือกพาไปเสือก
เอ้ย เดี๋ยวไปเลื้อนดีกว่านี่ง่ายๆเรา
ไปเลือนไปเลือน ตอนนี้
ไปเลื้อน
อยู่ที่ Ultimate Toy ชั้น3
อันติเมททอย
นี่ก็เปลี่ยนมาเป็นสุ่มเหมือนกันนะ
มีสุ่มมีการ์ดมีชุดผ้าอ๋อ
โอ้โหเยอะเลยเนี่ย
ใช่ครับคนแน่นๆเลย
เยอะนะเนี่ย
อ่า
อันนี้ร้านเปลี่ยนเป็นร้านกล่องสุ่มเยอะนะ
ใช่ครับ
ขายดี
กล่องสุ่มตอนนี้ fever
Fever นี่ครับ Toy Selected มีเพียบเลยทุกคน
อยู่นี่อันนี้ทอยซีเล็กทอยซีเล็ก
ร้านนี้ขาย นี่
อ่า
มีของนี่ดูทีซีโร่ อยากได้ทีซีโร่ ไอ้พวก
ไรเดอร์ไรเดอร์
ไม่เอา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 ตัดใจละ
อุ้ยอย่าตัดใจสิ
นี่
ของเขาดีจริงๆ
ดูทาเคดะดิ
ไปแล้วราคาอันนี้กล่องเวอร์สองด้วยนะ
12,000
กล่องเวอร์สองใช่
เหรอ ต่างกันยังไงวะ
ต่างกันหน้ากล่องกับอาวุธมั้งนิดหน่อยมั้งเนี่ยจำไม่ผิดนะ แต่อาจจะผิดก็ได้ใครรู้ก็ช่วยบอกทีนะ
เอ้ย
บางทีเราก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องเข้าใจหรือเปล่าเออ
หรือจะเอาอ่ะ
เอายังไงอ่ะ
มีจุ่มนี่ก็มีจุ่มนะร้านนี้
พักหลังทำไมเราชอบหาเรื่องคนดู
ไปครับผมนี่
อ่า
ไปฝั่งนี้ก็จะเป็นเนี่ยสายพวก ร้านขาย พวก
ฮอตทอยฮอตทอย
ฮอตทอยเยอะนะ นี่
เอาง่ายๆว่าเป็นละแวกที่เราเดินมาประจำนะอันเนี้ย
อันเนี้ย เนี่ย มีเกือบทุกตัวขายแดกหมดเรียบร้อย
เรียบร้อยลาก่อนโบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดน
ลาก่อยลาก่อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ สี่
<laughs> นี่โมริโมริโมรินี่ทีซีโร่มีนี่ อุลตร้าแมน
จริงๆเขามีเนี่ยไอ้กัตอะในเรื่องเบอร์เซิร์กอะ สวยมากอยากได้แต่มันแพงมากตัวนั้น
สวัสดีครับนี่เพียบเลย
ราคาแบบ อ๋อ นี่ตัวนี้ที่ผมบอกว่ามาใหม่เนี่ย
ไหนนี่
เสือขาว
มินิพา
เสือขาวราคาดีด้วย โอ้โห
2,000
ของมันปาด
มันมีเยอะนะเป็นที่มินิพา
เยอะใช่ ตอนนี้ผมว่าเขาจะออกพวกมินิพาขบวนการเก่าๆมาให้เราเล่นใหม่ เพราะว่าสมัยก่อนหุ่นมินิพามันจะเป็นแบบแนวแบบประกอบโง่ๆอ่ะ <laughs>
ทำดีขึ้นใช่ไหม
โอ้ดีขึ้นเยอะเลยครับ feel แบบว่ากลายมาเป็น
นี่
HG
ไปสายเจอทอมแอนเจอรี่เนี่ย ดูดินินจาฮาโตริเคยเห็นไหม
อ่า
นี่ปาแมนบูบี้ไงบูบี้ป่ะวะ
ใช่
ใช่ไหมปาแมนโดเรมอนเนี่ยอย่างจาบนี่ไง นี่ โรบอท เพียบเลย นี่ดูดีกล่องนี้โคตรเท่เลยอะกี่มันคืออะไรวะ
ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นเหมือนแบบพวกหุ่นเหล็กนี้ด้วยป่ะ
มันก็คือ robot ใช่ไหม หุ่นเหล็กเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
เป็นเหล็กเลยเหรอ
ใช่ใช่น่าจะใช่นะ
นี่ไงมันก็คือ robot พวกนี้ไง
อันนี้คือโชโกคิน
โชกุคิน
ตัวยุคเก่าเลยนะแล้วมันจะให้ standee มาที่เป็นหุ่นคนขับอ่ะแต่มันตัวเนี้ยมันเป็นเหล็ก
ตัวเล็ก นี่ไง
เป็นเหล็กแบบ เหล็กเลยเหล็กหล่อ
เนี่ยดูดิอย่างเท่
ใช่
ไปต่อ
งานขั้นสุดเขานี่
งานขั้นสุดงานขั้นสุด
เออ
นี่ร้านนี้มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับผม
อีวงอีวา
พอแกะกล่องมาปุ๊บได้กลิ่นญี่ปุ่นอะ
ใช่กลิ่นฮอกไกโด ครับ
ไปครับ ตอนนี้อยู่ชั้น3เรา
อุ้ยเฮีย
ฮะ นี่ อะไร
บีดเอ็ก
งงอ่ะ
รู้จักใช่ไหมเฮีย
ไม่รู้จัก
บีดเอ็ก งานนี้หายากนะผมมองว่างานนี้หายาก
อ๋อ ไปครับไปต่อ
ที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะตัวคนอ่ะก่อนใส่เกราะอะ
นี่
เด็กๆชอบเอาไปเป็นลบเป็นยางลบเอาไปลบ
ชั้น 3ตรงไปชั้นนี้ก็จะเป็นเนี่ยพวก ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ
<laughs> เขาเรียกว่าร้านพวกตู้ showcase
ร้านขายรถบังคับ ตู้
อ่า
showcase นะ นี่เพียบเลย นะ รถเฟอร์รี่ก็มีเห็นไหม Fresh นะ ก็เป็น ร้านขายโมเพียบเลยนะ
ใช่พวก
พามาเดินดูเรื่อยๆนะเนี่ย figure พวกอะไรมีเยอะเพราะคนซื้อเยอะเพราะจริงๆแล้ว figure ราคาไม่แพงนะ
ใช่ครับ
นี่สุ่ม เยอะเลยนะ ก็มี figure นี่
เออใช่
ร้านทามิย่า
โอ้ย <laughs> ไม่มาเอาของสักทีใช่ไหม
นี่ไปอันนี้ชั้น3ขึ้นไปชั้น4ไหม
ได้ครับได้เลย
ไปครับผมนี่ชั้น4ตอนนี้ กำลังขึ้นไปชั้น4เฮ้ย ตอนนี้มันเหมือนกับ อะไรมาแรงวะ
ช่วงนี้เหรอเฮีย
ก็คงจะเป็นจุ่ม
ช่วงนี้อะไรผม ช่วงนี้กล่องสุ่มมันฮิตแบบ worldwide มากกว่าคนเล่นได้ทุกเขาเรียกว่าคนทุกประเภทเล่นได้
นี่ถ้าใครอยากได้พวกของเล่นเก่าๆของเล่นเด็กๆเนี่ย
อ่า
มีขายเพียบเลย
feel แบบงานวัดนะ
feel งานวัด feel งานวัด
มีนะที่นี่ก็มีทุกแบบปืน
นี่ มีทุกแบบ
Nerf กันนี้ก็มี
เนี่ยเห็นไหมอ่ะกลับกล้องนี่เห็นไหม
อืม
ตรงนี้มีร้านเยอะขึ้นเยอะเลยนะ
พวก เฮ้ยเรามาวันที่เขาเปิดร้านวะเฮีย
เปิดร้านไง Hobby Boy Hobby Boy
ฮอบบี้บอ ย ฮอบบี้บอย
เขามีลูกค้าอยู่ว่ะ
อ่า
ไปนี่ก็มีร้านเลโก้ตรงนี้อีกร้านหนึ่ง นะเราไปดู
อันนี้น่าจะเป็นตู้ showcase แลนด์
ร้านใหญ่สุดครับทอยซิตี้
อืม
มีใหญ่มาก นี่เห็นไหมอาราเล่
งานจะ งานหลากหลายมากเลยนะเฮีย
สุดๆอ่ะคือนึกการ์ตูนญี่ปุ่นหรือว่าเรื่องไหนนะในนี้มีหมด
มีหมดใช่
นี่เห็นไหมดูดิ เป็นตู้ showcase ฝากขายก็มีใช่ไหม
อ่า
นี่เดินทะลุมาทางบันไดคู่
ได้ทุกอย่าง
นี่ เนเวอร์แลนด์
เนเวอร์แลนด์
นะ ร้านนี้ก็จับ
งานพวกงานอะไรนะสยองขวัญซูเปอร์ฮีโร่อะไรเงี้ยมีหมดตรงนี้
งานสยองงาน หนังดีกว่า
อ่า
นะนี่ดูร้านโมจีน FM ทอยนี่มี rx78
ผมรอนี่อยู่นะ rx78 สี C3 อ่ะ
อ๋อสีน้ำเงินใช่ไหม
C3 ผมรออยู่
สวัสดีครับนี่นี่
ยังไม่ทันเข้าร้านเลยตะโกนบอกลดได้แล้วอ่ะเอาจริง
นี่ นี่รถเลย มีทั้ง
ร้านนี้ดีนะครับซื้อปุ๊บมีกระดาษเช็ดชู่ขายด้วย10 บาท
นี่เพียบครับเพียบครับ
ตัวนี้ดีมาก
ลีเหรอ
ของดีครับมันทำใหม่เป็นของดาบัน
สวย
แล้วอาวุธอ่ะมันทำเพิ่มมาให้อีก มีแบบเป็น launcher ติด
เดซินี่เลดโมบิลสูทเนี่ย
ใช่
ลด100 บาท นี่
ของดีเลยอันนี้ของดี
ของดีของดีของดี แล้วก็มีลูลิ่งขายเรื่อยๆนะดูเหมือนแล้ว
ถ้าเมื่อไหร่ที่ดาบันมันทำโครงเหล็กมาผมว่าอันตราย
ไปมีอะไรไปครับไปต่อ
เดินเดินต่อเดินต่อ
ตอนนี้อยู่ชั้น4ชั้น5ดีกว่าชั้น5แล้วก็ชั้น6เลยแล้วกัน
ได้เลย
นะ ถ่ายทีเดียวเลยไม่ต้องตัดเลยขี้เกียจตัด
ได้ครับมันวันนี้เราก็เขาเรียกว่ามาเดินแหละมาเดินเขาเรียกว่าทวนว่าร้านไหนที่เราไปประจำบ้างเราแวะ
เนี่ย เฮ้ยบางทีไม่ได้มาแค่ไม่ได้มาอาทิตย์ต่ออาทิตย์มันแปลกนะ
ใช่ครับของมันคือเขาเรียกว่าอะไร ของที่เนี่ยมันเปลี่ยนหน้าของไปเรื่อยๆบางแบบเปลี่ยนวันต่อวันก็มี แล้วแต่เราเผลอๆคุณดูคลิปนี้ใช่ไหมคุณมากันเองอ่ะ
นี่ไปทางนี้ดีกว่านี่ชั้น5ชั้น5ที่มันมีร้านปั้นใช่ไหม
อ่า
พามาดูดีกว่านี่ นะ ปึ๊บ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  นี่เรามาดู
นี่มีกาแฟร้านกาแฟตรงนี้ผมก็แนะนำได้อยู่
มีกาแฟ เดี๋ยวเรามาสอยกาแฟนี่ครับ นี่ มีทั้งจุ่มมีทั้งร้านกล่องสุ่มเยอะมาก
อันนี้อันติเมททอยอีกร้านหนึ่งสาขา 2
นี่ร้านปั้นนี่จะเปลี่ยนเป็นร้านกล่องสุ่มแล้วเนี่ย
<laughs>
ดูดิ นะ นี่มีสุ่ม เฮียก็อยากได้แบบ กันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาสเปซมอลลี่กันดั้มไปตั้งที่ห้องมั่งนะ
เฮ้ยเนี่ยดีเลย
แต่ราคาโหดร้ายเหลือเกิน นะ นี่
เอาสเปซมอลลี่สีธรรมดาแล้วเอาไปทำสีกันดั้มไหม
เดินลายแม่งเลยไหมล่ะ
<laughs>
<laughs> นี่ครับเดินมาเนี่ยเดินมาแบบไม่กี่ก้าวไม่กี่ซอยก็จะเจออีกแล้วเนี่ยอย่างสุ่มเงี้ยเห็นไหม
ใช่ครับ ร้านนี้เฟี้ยวมากนะใครที่แบบเป็นสายแบบ
ร้านเนี้ย
สายหวานนะ
อันนี้ขาย แอคเซสซอรี่
ใช่อันนี้คือถ้าเราอยากจะเอาพวกกล่องสุ่มเราอะมาทำเป็นพวงกุญแจ
ดูดิ
ก็ทำได้
เนี่ยดูดิ
อ่า
เนี่ย มีลูกวงลูกปัดอะไรเยอะเออว่ะวันหลังพามาทัวร์
เอาง่ายๆเป็นร้านดูตังสาวๆอะสาวๆมือแตกกันหมด
นี่ครับ อนาทอยนี่ร้านแองเจิลเคยพามาแล้ว นะนี่มีนี่ อย่างเท่ นะมันงานอะไรวะ
ทำไมเขาชุบสีมา
เหมือนเป็นงาน ทำสีนะ
ใช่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 
นี่ครับ
ทำโคม
เยอะเลยปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เอามาอัปเดตดู
เฮ้ยเฮีย
นี่อย่างเงี้ยเท่
เฮีย
นี
ผมว่าพวก่นี้ต้องอยู่ที่บ้านเฮียแล้วมั้งเนี่ย
เอ้ยไม่เอาตัวเล็กไป
เฮ้ย
<laughs> นี่ครับเนี่ยอยากทำร้านแบบเนี้ยมืดๆแบบเนี้ย ขายอุปกรณ์กันดั้ม
มืดๆแล้วก็ลวงหญิงมา
ไม่ใช่สิ
<laughs>
นี่อย่างเงี้ย โคตรเท่เลย นี่ แบบนี้ จ้าบเลยนะ ไปต่อดีกว่าเราเคยพามาแล้วนะร้านนี้ของเยอะดีนะสวัสดีครับ
นี่ครับ
นี่น่ารักน่ารักฮะ แม่ค้าใช่ไหม
แม่ค้าแม่ค้า
อะไรวะเนี่ยนะพาทุกคนมา
เดี๋ยวเฮียเดินไปก่อนเดี๋ยวผมมาผมกลับไปดูแม่ค้าก่อน หยอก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 
งั้นกี่ฝากถือแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่มา นี่ครับ วนไปไอ้ชั้น6เอ้ยทางนู้นมีอะไรไหมทางนู้นมีกี่กล้องนะไปดีกว่า
ไอ้กล้องมีกล้องครับ
ไปดูร้านไอ้นี่ดีกว่า ไปดูร้านดีมทอยดีกว่า
ฮะ
มีร้านดีมทอยไง
ดีมทอย ดีมทอยดีมทอย
เรานี้เราอยู่ชั้น6นะครับขึ้นมาฝั่งบันไดเดี่ยวก็จะเจอเป็น
ฟู้ดคอร์ท
ฟู้ดคอร์ท
กับพวกแบบเขาเรียกว่า ไปรษณีย์
ไปรษณีย์นะ
ไปรษณีย์ไทยเคอรี่อะไรอย่างงี้
อ่ะตอนนี้เราออกมาทางนี้ก็จะเป็น
ที่มันมีร้าน ซอยโอเวอร์โซนด้วยนะ
นี่ครับนะ นี่ ร้าน จบกันที่ชั้น6เหมือนเดิมครับผม นะ นี่ มีอะไรครับมีอะไรใหม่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  เราก็มาดู
เอาแล้วเอาแล้ว
สวัสดีครับ
มีอันนี้รถเลยเฮียเอาไปแล้วด้วย
นี่ ไปไหนอันไหนอะ
ไปแล้ว
อะไรอะมันคืออะไร
แอเรียล
แอเรียล
แอเรียลไอตัว SOC อ่ะ แอเรียล SOC
อะไรวะหมดเหรอ
ลดอยู่ตัวละ4,000หน่อยๆมันคือไอตัวหุ่นเหล็กไงเฮียตัวหุ่นเหล็ก
มันคืออะไรอ่ะมันเหมือนกับไอ้นี่ไหม
SOC อ่ะที่เคยไปดูฝั่งโน้นอ่ะ
เอ้า ไอเนี่ยเหรอเขาเรียกว่าอะไรนะ
แอเรียลหุ่นเหล็กไง
ก็ใช่ไงโชโกคิน
โชโกคิน
จริงเหรอเหลือ 4,000 เองเหรอ
เหลือ4,000
แม่งเอ้ยพลาดละ
แล้วผมได้จับนะแต่ผมไม่ซื้อ
โหเอ้ย
ไม่มีตังค์
โหเอ้
ตังค์หมดอ่ะวันนี้มาแค่ดูก่อน
ย โอเคโอเคไปละ ไปเฮ้ยนี่ มี หุ่นมีอะไรเงี้ย
อุ้ย
หมดแล้วเหรอ นี่
นี่ที่ อ่า นี่คือมาสค์ไรเดอร์ไฟที่จะเข้า
อ๋อ
อ่า แต่ร่างใหม่เขาไฟเน็กซ์
ไปต่อนี่ครับผม เนี่ย อาณาจักรจุ่มๆเลยนะ
อ่า
เนี่ย
ชั้นนี้เขาบอกว่าเป็นอะไรนะชั้นพรีเมียม
อ่ะพาไปดูดีกว่า พรีเมียม
พรีเมียมคาพิซซ่า
นี่ เรนโบว์ทอย
อ่า
คือจริงๆแล้วโอ้โห จุ่มนี่เยอะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบพวกกล่องสุ่มนะเฮีย
เนี่ยสุ่มๆทั้งนั้นเลย นะเดินวนมาปุ๊บเจอร้านข้างร้าน 4.0 นะเนี่ยอันนี้ขายพวก
อันนี้
figure แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นเซดิโอดาวา
อ่า
นะขายจุ่ม นะเห็นไหมจุ่มมันเยอะจังวะ นะ เนี่ยอยากได้ไอติมอ่ะไอติมโคมไฟไอติม
สั่งทำไหมเฮีย
เฮ้ยเขามีขายของญี่ปุ่นไง
อ๋อ
นี่
มันต้องไปบิดมานะอันเนี้ยนะ
เทียบเลย นี่แล้วก็อีกร้านหนึ่งอาตงนะ
อ่าอาตรง
คนอาจจะรู้จักกันดีนะครับผม
<laughs>
นะ แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งโอ้ร้านนี้ทำตู้สวยเว้ย นะเห็นไหม
แฮปปี้
แฮปปี้ไวรัสนะ
ไวรัส
นี่ ตู้นี้เท่ไว้ตู้นี้เท่
เฮ้ยถ้าเขาลงทุนนะทำไปเล่นไปนะ ลงทุนแบบซื้อทีวีมาเปิด ad ให้เราแบบดูเลยนะ
มันต้องไอ้นี่ไงเพราะมันต้องลงทุนเพราะอะไรเพราะว่า ตอนนี้ป๊อปมาร์ทมันก็เข้ามาบ้านเราแล้วไง
ใช่ครับ
นะเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันเธอมาดูอัปเดตกันดั้มไม่มีอะไรใหม่นะ
กันดั้มเห็นเขาบอกว่าต้องอีกอาทิตย์สองอาทิตย์นะ
เดี๋ยว อาทิตย์ต่ออาทิตย์เดี๋ยวค่อยว่ากันก็แปลว่าในช่วงของอนิเมะหนังออกมาก็น่าจะมีอะไรที่ออกมาเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
นะก็หลอก
เฮ้ยหลังปีใหม่เราเพิ่งเจอกันคลิปนี้คลิปแรกก็ผมสวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยแล้วกัน
สวัสดีโอ้โหแม่งจะหมดเดือนแล้วกี่
<laughs>
ไป
แม่ก็เพิ่งมาเจอกันเนาะ
ไป เจอกัน
เจอกันครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ